สวัสดีครับผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็คลิปนี้นะครับมานำเสนอล้อแท้ติดรถนะครับตัวนี้ นะครับเป็นล้อนะครับของ Toyota Altis V2 นะครับเป็นตัว e-Sport นะเป็นขอบ 17 นิ้ว นะครับล้อตัวนี้เป็นล้อแท้นะครับเป็นลายก้านคู่หน้าเงานะครับตัวนี้จะมีล้อนะครับที่ออกมาก่อนหน้าคือ V1 ก็จะเป็นอีกลายหนึ่งนะครับตัวนี้เป็น V2 นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อนะครับล้อแท้เป็นยังไง นะครับ ตัวนี้อย่างแรกเลยนะครับผมให้ดูก่อนเลยนะล้อเป็นล้อสภาพใหม่ นะครับเรียกได้ว่าสภาพนี้จะเป็น 100% เลยนะที่หาได้ในตอนนี้นะครับปกติจะหาไม่ค่อยได้แล้วล้อผลิตออกมาตรงปีเขาเลยนะครับปี 19นะครับเดือนกรกฎาคมนะครับจุลาย นะครับก็คือปีตรงปีเขาเลยนะครับเป็นล้อแท้นะครับมีตราสัญลักษณ์โตโยต้า นะครับชัดเจน นะครับแล้วก็เป็นขอบ17กว้าง7นิ้ว นะครับ17กว้าง7นิ้วนะครับตัวนี้ออฟเซ็ตอยู่ที่39นะครับเห็นไหมครับล้อแท้บอกทุกอย่างครบเลย นะครับทั้งหน้ากล่องและก็หลังล้อนะครับถ้าท่านไปซื้อล้อของแท้ทั้งหลายแหล่นะครับต้องมีบอก นะครับพวกนี้ล้อแท้นะครับ 100% นะครับ หายากมากๆเลยนะครับล้อตัวนี้ นะครับสเปคนะครับรูน็อตตัวนี้นะครับลากเส้นผ่านศูนย์กลางมันคือ5รู100นะครับก็คือ10เซนนะครับ100มิลนะครับมันจะใส่กับรถแคมรี่ไม่ได้ นะครับล้อตัวนี้ใส่ได้เฉพาะตระกูล5รู100เท่านั้นเช่น Altis Vitz Prius Corolla Sienta แล้วก็ Veloz นะครับตอนนี้นะที่เป็น5รู100นะครับเพราะฉะนั้นท่านไม่เคยได้เห็นล้อ Altis ไปอยู่บนรถแคมรี่เลยหรือท่านไม่เคยได้เห็นล้อแคมรี่มาอยู่บนรถ Altis เลยนะครับเพราะว่าสเปครูน็อตตัวนี้มันไม่เท่ากันนั่นเอง นะครับยังไงสนใจสอบถามมาได้ นะครับยกชุดราคาไม่แพงสภาพดีๆหายากเลย นะครับก็เหมือนเดิมนะครับร้านเราชื่อว่าร้านต้นยางยนต์นะครับก็ตั้งอยู่พระราม2บางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเล21หรือ21มา200เมตรติดถนนใหญ่นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจทักมาได้ นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ